สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อครูใบบัวนะคะสำหรับคาบแรกของการมาเจอกันวันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนเขียนเรียงความในหัวข้อครูดีที่ฉันรักโดยครูก็มีครูที่ครูรักคนที่ทำให้ครูได้มาเป็นครูในวันนี้ครูคนนั้นมีชื่อว่าครูบีม
ใบบัวใบบัวใบบัวอยู่บ้านไหม
อยู่ค่ะครู
อ่ะหนูลงมาคุยกับครูก่อนเร็วใบบัว ทำไมหนูถึงไม่ไปโรงเรียนตอนนี้หนูขาดเรียนหลายวันแล้วนะ
หนูไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ
ไม่อยากไปโรงเรียนทำไมล่ะ
หนูหนูทำงานเสร็จไม่ทันเพื่อนค่ะ
แค่ทำงานไม่เสร็จไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวงานที่หนูไม่เสร็จเดี๋ยวหนูไปทำต่อที่โรงเรียน มีอะไรถามเพื่อน ถ้าไม่เข้าใจจริงๆมาถามครูตอนนี้ไปโรงเรียนกับครูก่อนดีไหม ไปไปโรงเรียนกัน
ครูบีมเป็นครูคณิตศาสตร์ เป็นครูที่ใจดีมากคนหนึ่งในโรงเรียน แต่ก็เป็นคนที่เคร่งครัดระเบียบวินัยมาก เข้าสอนตรงเวลาเป็นที่หนึ่ง เป็นครูที่ไม่เคยจะโดดเรียนได้เลยสักครั้ง เพราะจะโดนตามกลับมาตลอด ครูบีมเป็นคนที่เก่งรอบตัวหลายด้าน ทั้งปลูกผัก เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุก สอนฟุตบอลก็มี วาดภาพทาสีนี่เก่งที่สุดเลย นอกจากนี้ครูบีมยังเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การเป็นครูที่รักนักเรียนทุกคนอย่างเสมอภาค ใจสปอร์ตด้วยนะ ถ้านักเรียนคนไหนขยัน มีจิตอาสา ครูบีมซื้อขนมแจกตลอดเลย แต่ครูไม่ค่อยได้หรอกนะ เพราะครูขี้เกียจ <laughs> แต่สิ่งที่ทำให้ครูรู้สึกว่าครูบีมเป็นครูที่น่าเคารพนับถือและศรัทธาได้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ นั่นก็คือการเอาใจใส่นักเรียน และเป็นครูที่เต็มไปด้วยหัวใจที่มีแต่ส่วนรวม ครูบีมเป็นครูคนเดียวที่มาตามครูถึงบ้าน ไม่ว่าครูจะขาดเรียนกี่ครั้ง ครูบีมจะคอยถามผู้ปกครองตลอดว่าเป็นอย่างไร เหตุผลคืออะไร แล้วจะคอยสั่งสอนด้วยคำพูดที่ทำให้ครูคิดได้ทุกครั้ง เวลาครูมีปัญหา ครูบีมนี่แหละที่เป็นคนคอยให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาตลอด ไม่ใช่แค่กับครูคนเดียวนะ แต่ครูบีมเป็นแบบนี้กับนักเรียนทุกคน ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีหัวใจที่มีแต่ส่วนรวมนั้น ก็คือครูบีมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลืองานคนอื่น ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน ไม่มีงานไหนเลยที่จะไม่เห็นหน้าครูบีม เรียกได้ว่ามีงานที่ไหนมีครูบีมอยู่ที่นั่น ต่างโรงเรียนก็ไปนะ ทุกทิศทั่วไทยเลยก็ว่าได้ และเต็มที่กับทุกๆงานอีกด้วย เพราะเหตุนี้ครูบีมเลยเป็นที่รักของทั้งครูและนักเรียน ยิ่งผู้ปกครองนักเรียนนี่ยิ่งรักมากเลยแหละ ครูบีมเป็นครูที่เข้าถึงนักเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คำแนะนำนักเรียนทั้งในและนอกห้องเรียน เป็นครูที่มีความเป็นกันเอง เข้าถึงนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน เป็นยังไงคะนักเรียน เรื่องราวของครูที่ครูรัก แล้วนักเรียนล่ะคะ ครูที่นักเรียนรัก เป็นครูแบบไหน
นี่แหละครับ ชีวิตการทำงานในฐานะครูของผม ครูที่แสวงหาโอกาสให้กับนักเรียน ครูที่มีหัวใจทำทุกอย่างเพื่อนักเรียน เราอาจจะเหนื่อย เหนื่อยมากกว่าเดิม มากกว่าภาระงานที่ได้รับมอบหมาย แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมานั้น ย่อมมีค่ามากกว่า ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นคือความสุขทางใจ ที่ได้เฝ้ามองดูเด็กๆของเรา เติบโตไปในสังคมอย่างมีความสุข และสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน